สวัสดีครับ คนต้องสู้เกษตรมือใหม่นะครับ ส่วนคนต้องสู้จะมาอัปเดต นะครับ วิธีการเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ ขนาด ต้นทุเรียน ครับที่นำมาปลูกนะครับ นี่นะครับ ส่วนคนต้องสู้ก็ จะชอบเป็นแนวกิ่งกระโดงนะครับ หรือว่ายอดฉัตรนะครับ ส่วนต้นพันธุ์นะครับ เรา ควรเลือก อายุ นะครับ อย่างน้อยไม่เกิน1ปีนะครับ หรือประมาณ6เดือนขึ้นไปนะครับ นี่ครับส่วนคนต้องสู้ก็ใช้ นะครับทุเรียนประมาณ นะครับ 6-7 เดือน นะครับ ความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณ นะครับประมาณ40นะครับ40เซน นะครับ40-50 เซน นะครับ เราคงเลือกต้นที่ นะครับมันไม่แก่ข้ามปีนะครับดูที่โคนต้นนะครับให้เป็น ครับออกสีเหลืองๆนะครับอย่าเลือกโคนต้นที่เป็นสีดำนะครับถ้าโคนต้นเป็นสีดำอาจจะเป็น นะครับตอที่แก่นะครับ นี่นะครับ ส่วนคนต้องสู้ก็ นะครับ ปลูกแล้วก็เอาฟางคลุมดินไว้นะครับ <coughs> แล้วก็บังแสงด้านทิศตะวันตก นะครับไว้สักประมาณ1เดือน นะครับไว้สักประมาณ1เดือน นะครับ นี่นะครับก็ดูนะครับนี่ก็ปลูกไว้ นะครับประมาณ1อาทิตย์แล้วก็ นะครับ ยอดเดินแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ยอดเดินแล้วนะครับ ส่วนคนต้องสู้ก็มาปลูกเสริมนะครับเพราะว่า ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่ง อาการไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงที่ปลูก ปีที่แล้วตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับ ครับที่สวนนี้เลยไม่ได้รองก้นหลุมไม่ได้ปรับสภาพดินนะ เลยมีอาการแคะแกรนนะครับก็หาเพื่อน มาให้นะครับ เลยกลายเป็นทุเรียนต้นคู่ นะครับ เผื่อถ้า รอดก็ไปได้ทั้งคู่ถ้าไม่รอดก็ นะครับ ก็ต้องตัดออกเสียหนึ่งต้นนะฮะ แต่ตอนนี้ก็อยู่กันในการฟื้นฟูครับดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกใบร่วงหมดเลยนะครับ ช่วงแล้งด้วยขาดน้ำแล้วก็เป็นดินเหนียวนะครับ ตอนนี้ส่วนของน้องสู้ก็ปรับสภาพดินนะครับ ถ้า รอดก็ไปกันทั้งคู่นะครับ สำหรับวันนี้คนต้องสู้เกษตรมือใหม่นะครับ ก็ขอจบคลิปการ แนะนำ การปลูกต้นทุเรียนนะครับเป็นต้นทุเรียนเล็กนะ การเจริญเติบโตรากมันจะดีกว่า เราไปซื้อทุเรียนใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าการแต่งรากมันหลายครั้งนะครับ สำหรับวันนี้คนต้องสู้เกษตรมือใหม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำเกษตรแนวอินทรีย์ นะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ว่า ครับประสบการณ์ก็อยู่ที่สวนของเราเนี่ยแหละครับ ประสบการณ์ก็สอนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครเก่งในด้านทุเรียนนะครับต้องศึกษากันไปเรื่อยๆ นะครับมีปัญหาให้แก้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็แก้อยู่ตลอดนะครับมันมีบ้าง5ต้น นะครับ3ต้น2ต้นนะครับต้องแก้ไขไปตลอด นะครับก็หาวิธีปรับแก้ไขไปเรื่อยๆ ในแนวอินทรีย์นะครับของสวนเกษตรคนต้องสู้นะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ